สวัสดีครับผมวันนี้คุณก็อยู่กับช่อง Armmaxvelx สาม นะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเออ เออสามประสาน อะไรวะสามประสานปารีสนะครับผม ก็จะมีเนย์ม่าร์นะครับเอ็มบัปเป้แล้วก็เมสซี่นะ จะเป็นยังไงไปดูกันเลยนะครับเดี๋ยวผมก็จะเอาไปไต่ในในดิวิชั่นหนึ่งของผมนะ ตอนนี้ผมก็พยายามไต่อยู่แล้วแม่งก็แพ้รัวๆเลย มันเจอแต่แบบโหดๆตึงๆอ่ะ ผมก็เล่นค่อนข้างกากได้ไง เพิ่งขึ้นดีหนึ่งมาได้ครั้งที่สองเองนะอันนี้ ก็ผมก็แบบเจอแต่แบบมหาเทพอะบางบางตานี่เจอ top สองร้อยยังเจอมาแล้วนะครับ เล่นกันเก่งๆทั้งนั้นนะแล้วก็ผมคิดว่าก็แบบตัวตัวผมนี่ก็มีแต่ตัวซื้อนะมันก็แบบอาจจะสู้ไม่ค่อยได้บางครั้ง อันนี้จะเรียกว่าอ้างไหมเนี่ย แต่ไม่เป็นไรรอรอจับคู่นะ จับคู่เกมหนึ่งนี่แบบโอ้โหบางทีมันแม่งนานจนจับไม่เจออะ ไม่รู้ว่าครั้งนี้จะเจอหรือเปล่า ใครที่เข้ามาดูช่องผมนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ถึงร้อย sub ด้วยนะครับผม ตอนนี้มัน ประมาณกี่ sub เนี่ยสี่สิบ sub ได้นะครับ คนดูถึงพันบางคลิปก็ไม่ถึงนะครับผม ก็ค่อนข้างจะล่อแร่อยู่พอสมควร ทำไมมันนานจังเลย ไม่เจอคนแล้วมั้งเนี่ย โอ้โห เกมแม่งจะเจ๊งแล้วมั้งเนี่ยไม่เจอคนเลย สุ่ม จี ที จี ที มันก็หาคนไม่เจอเลยนะ ทั้งทั้งที่มันก็เล่นแบบแค่หนึ่งหนึ่งอ่ะ เนี่ยเจอละบ่นปุ๊บเจอเลย จับคู่นานมากเลยบางที โหเจอดิวิชั่นสองด้วย ก็ได้อยู่นะอย่างเงี้ย ก็อาจจะสู้ได้ <laughs> บางทีผมยังแพ้ดิวิชั่นสองเลย โอเคทีมเขาก็ค่อนข้างเอาเรื่องอะโกเป็นใครไม่รู้เนี่ย มาครับผมสามประสานเอ้ยไม่ใช่ เอ็ม เอส เอ็น ดิ สามประสานอะไรวะ ช่างมันเถอะ เขาไม่เคยได้ยินนะชื่ออะรู้แต่ว่าเป็น สามประสานของปารีสนะ เมสซี่เนย์มาร์เอ็มบัปเป้ ไปเกมเริ่ม โหถ้าแพ้มานี่หมาอยู่เหมือนกันนะแพ้ดิวิชั่นสอง ทำไมเขาใช้ของ Sporting วะมันมีแผนหรือเปล่าเขาใช้แผน Sporting เอาวะเขาที่เคลียร์ก่อนทุกเอ้ย อันนี้ผมได้มาอันนี้ผมเปลี่ยนแผนผมลืมนะ ต้องเปลี่ยนแผน เปิดมากูจ่ายติดเลยสุดยอด ดับโบกัน โรดี้เปิดมาโอ้โห เปิดออก เปิดออกสนาม เดวิดต่อบอล ชิง เอ้ยไม่ติดสวยนี่มา โอ้ย double touch ไม่ทันวะ คิมิดกันปิดช่องโอ้โหแม่ง อันนี้ผมก็เพิ่งเล่นตาแรกของวันนะ ชวนครับ โอ้โหเหี้ย เจอฝั่งไกลแบบนี้ปกตินี่ถ้าถ้ามันไม่ตรงตัวก็เข้านะ แพทนี้นี่เหมาะสำหรับเป่าไกลสุดๆโกมันเออ สวยชิ่ง นี่มา สวยหมุน เฮ้ยโอ้โหเฮ้ยไปได้อยู่ โอ้โหนี่มาแม่งกระบางเกิน โดนจิ้มนิดเดียวหลุดแล้วเนี่ย ซาบี้ดักได้นิดนึง เทน เทนอย่าปล่อย อย่าปล่อยให้เขาเข้า อือหือสวย อย่างนี้ดักไว้ได้เทนกู เอาซาบี้มาปิดมุมนะ เขาเรียกว่าเป็นทิกปิดมุมนะปิดมุมเปิดมง เนี่ยแล้วเขาก็จะหม่งไม่ได้นะ ยกเว้นว่าถ้าเขาปั่นดีๆมันจะเข้าตรงกลางนะครับผมอันนั้นก็กันไม่ได้นะ นี่แต่ที่แน่ๆเราต้องเอาตัวมาวางไว้ระยะตรงนี้นะครับผม ดีหนึ่งเขาชอบใช้กัน เพราะว่ามันจะปิดมุมการมงยกเว้นว่าเจอสูตร นี่เนี่ยยกเว้นเขาเปิดตรงกลางอย่างเงี้ยมันจะกันไม่ได้ เป้ไปละม้วน เฮ้ย โอ้ยโอ้โห เดียว ซาบี้สวย กระชาก เฮ้ย ได้อยู่ โอ้โหเฮียไม่น่าส่งอย่างนี้เลยว่ะ เสียดาย โรดี้โอ้โหไม่ทันหรอกเฮ้ย บันไลอะ โอ้โหเรียบ อือโอ้ ยากูยังกันได้อ่ะยังไม่หมด โอ้โหเฮ้ยโอ้ มา ทำอะไรอ่ะที่ผมทำอะไรอ่ะเสียบทำไม ฮะฟันได้ โอ้ฟันได้ แล้วจะเสียบเข้าประตูตัวเองเพื่อ งงงงว่ะ มันจะเสียบเข้าประตูตัวเองหาอะไรวะ เออดักบอลโอ้โหดักยังดักไม่อยู่เลย โอ้โหนิ่มๆ เฮียเอ้ยแม่งปรับมาใหม่แม่งเปิดโมงอย่างเกรียนเลย กูกันไม่ได้สักกระดอก อ๋อคิมิดหมดละ เสียทรงหลังก่อน สวยลุม ส่ง เฮ้ย ลุมนิดนึง สวย นี่มาโอ้ยเฮีย ทุกดอกแม่งติดหมดเลยวะ นี่ต้องลูกสูตร เขารู้เขารู้นี่ลูกสูตร ปึ๊บปึ๊บปึ๊บปั๊บได้มุมไปโขกปังโอ้ยเฮีย วิ่งโขกตรงตัวนึกว่าจะเข้า เอ้ยเอากดผิดกดผิดกดผิด ได้อยู่ ซาบีเปิดใจ โอ้โหนี่มากูรอโขกได้ไงประเด็น อืมตัดได้สวย โอ้ยเฮียติดว่ะ ได้ไหมสวยได้ พิมิต ส่งโอ้ส่งผิดตัวแต่ว่าได้อยู่โหลุมติด
Two added minutes has been indicated.
ได้อยู่ได้อยู่ ปั๊บ ปั๊บปั๊บส่ง ไปดีครับโรบสันเอ้ยนิดนึง โรบสัน เอ็มบัปเป้โอ้ มาครับผมสองหนึ่งยังไม่จบ มาแล้วประธานเป้ลูกแรก โขกไปเน้นๆสองหนึ่งแล้วไงผมยังไม่ผมยังไม่ยอมนะ เรายังไม่แพ้ครับทุกคนสองหนึ่งมา comeback comeback ถึงเราจะมีโอกาสหนึ่งเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าเรามีแรงใจเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะทำให้เราสามารถชนะได้ มีมาได้กล่าวไว้ โหแรงใจเก้าสิบเก้ากูหมดแล้วเนี่ยจ่ายติดอย่างนี้ โอ้โหเกือบหมดแล้วแรงใจกู อืออย่าได้ไหมเบามากเออ รับไม่ได้กูต้องขายทิ้งกันนะ อือ ไปดักได้สวย โอ้โหดักได้แต่กูส่งไม่ได้ อือส่งผิดตัวเมื่อกี้จะเล่นชิ่ง บันไลอะ สวย ซาบี้ โอ้โห เคลียร์ทิ้ง สวย โขก โอ้โห นิดเดียว ไม่ได้บุกเลยวะ ต่อบอลไม่ขึ้นเลยทีมผม ฟันได้ส่ง นี่มา นี่มาจุดจุหมุนไป
The attendance for this match was seventy thousand nine hundred eighty-seven.
ก่อนนะ โอ้ ยเฮียแต่มันทัดไม่ทันแล้วก็ส่งไม่ได้ ชิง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 สวย เฮ้ย เป้ โอ้โห เป้ เป้ โอ้โห เฮ้ย ทีนี้ได้อยู่ โอ้โห เบาเกิน ไม่คาดหวังไม่ผิดหวังจริงๆว่ะ โอ้โห หลุด โอ้โห หลุด วินิซิอุสหลุด เฮ้ย super save super save ของเดกียา เข้าแล้วนี่ เอ้ย สวย อิลิกาเซีย สวยติด ไป ไป โอ้ย ถึงด้วย มาดิ อีกหนึ่ง เออ ตีเสมอสองสอง จากลุมมินิเก้ มาดิครับ แรงใจเก้าเก้ากูมาละ โอ้ย แม่งส่งอย่างสวย ใครส่งวะเป้หรือเปล่าเนี่ย ลูกเดียว ลูกเดียว แต่วันนี้ลูกเดียวครับผม โอ้โห ไม่ถึง อื้อหือ ดัก ดัก มันฉก มันชิ่ง สวย ส่งเมสซี่ เมสซี่ชิ่ง สวย ลุม ชิ่ง สวย เฮ้ย เป้ไปเลย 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 ยิงแม่ง โอ้โห นิดเดียวอ่ะ โอ้โห เฮีย เป้ นิดเดียวลูก เอาวะ เขาเปลี่ยนตัว ผมก็ต้องเปลี่ยนละ นี่มาไม่ไหวอ่ะนี่ ไม่ได้ มันต้องสู้สุด นี่มาก็ต้องสู้สุด ไม่เปลี่ยน มาก่อนมา อุดก่อน ดีเมฟต้องเปลี่ยนนะครับ ต้องเอาตัวดักบอลมา ลุมนี่ก็ต้องสู้ต่อไป เพราะมึงเก่งไง ผมเลยไม่เปลี่ยน หลอดหมดมึงก็ต้องสู้
Substitution on the field. Number six,
มาวะ ลูกเดียว
Joshua Kimmich.
ลูกเดียว comeback
Number sixty-six,
ลูกเดียว comeback
Alexander Arnold.
มง เอ้ย ลูกกลางอากาศแพ้โอ้
Number two,
ยเขายังได้วะ
Van Dijk.
เขา เขาเกี่ยวนะ
Number five,
ใจเย็นนะ ลูกนี้ต้องใจเย็น
Xabi Alonso.
ใจเย็นนะ
Coming on the field,
อุ้ย
number twenty-one,
โอ้โห โอ้โห
Gundogan. Number eight, Benjamin Pavard.
นึกว่าเข้าถ้าเข้านี่จบแล้ว
Number three,
กำลังใจเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์กูไม่มีแล้ว
Pepe. Number four, substitution in progress.
หมดแล้วเนี่ย ขอนิดนึง ขอลูกเดียวเลยจริงๆ ขอลูกเดียว ไม่ขอเยอะ โหตีดิเหี้ย เอ้ย ให้มันไอ้นี่หน่อย ไป เกือบเหมือนกัน เกือบเหมือนกัน นี่มา สวย โอ้โห ไม่ได้วะ อือหือ ดักไม่ได้ด้วย อือหือ บันไลอะทีนี้ อือหือ สวย กุโนกัน สวย ลุม เออ ไปดิ ไปดิ โอ้โห เหี้ย ให้กูหน่อย โอ้โห ดักไม่ได้สี่นาที
Added minutes has been indicated.
สี่นาที ไปเป้ ประวัติยา ประวัติจะดับฝันกู สวย เอ้า โอ้โห กรรมการ กรรมการไม่เป่าไอ้เหี้ย ไม่ ไม่ให้โอกาสกูเลยว่ะ โอ้ จบ ก็ทำเต็มที่แล้วนะ สำหรับเกมนี้นะครับผม ก็ใครชอบก็อย่าลืม ฝากกดไลค์กดแชร์
Today that parking in the area around the stadium is strictly forbidden.
กด ซับสไครบ์ด้วยนะครับ โอ้เต็มที่แล้วเกมนี้
Please use parking provided by the club or any other paid parking facilities in the area.
ไม่น่าไปรู้ว่าช่วงแรกๆเลย โอ้ จบว่ะ ก็สำหรับใครชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Armmaxvelx สาม ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ ไปแล้ว